ผมรู้ว่าอาจจะมีใครบางคนที่กำลังเปิดฟังเรื่องนี้อยู่ พร้อมกับหัวใจที่มันกำลังสั่นไหว หรือว่ากำลังเจอกับช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันพังลงมา พร้อมกับคนที่เคยเชื่อใจที่สุด ถ้ากำลังเจ็บปวดอยู่แล้วก็ อยากให้รู้ว่าเนื้อหาในวันนี้พร้อมจะอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ เพราะว่าเงินทองมันเป็นของนอกกายนะ มันหาใหม่ได้ แต่ความเชื่อใจที่มันพังไปแล้วเนี่ยสิ โอ้โห มันยากมากเลยนะที่จะซ่อมให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ จะเหมือนเพื่อนที่คอยประคองหัวใจที่กำลังบอบช้ำให้ผ่านช่วงเวลาที่มันยากลำบากนี้ไปให้ได้ครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนแรกเนี่ย เราจะมาทำความเข้าใจบาดแผลที่มันมองไม่เห็น แต่กลับสร้างความเจ็บปวดได้แบบแสนสาหัสเลย นั่นก็คือบาดแผลที่เกิดจากการถูกหักหลังจากคนที่เราไว้ใจนั่นเอง รู้ไหมครับว่าในทางจิตวิทยาเนี่ย ความรู้สึกเจ็บปวดแบบสุดๆ อย่างนี้ เขามีชื่อเรียกเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ เขาเรียกว่า Betrayal Trauma ครับ หรือแปลตรงๆก็คือ บาดแผลทางใจจากการถูกทรยศ ซึ่งนี่เป็นการยืนยันเลยนะว่า ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเรื่องจริง เป็นแผลลึกจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องที่เราคิดไปเองเลย แล้วความเจ็บปวดเนี่ยมันไม่ได้มาแค่จากการกระทำของเขาอย่างเดียวนะครับ แต่มันกัดกินลึกลงไปในใจเราเลย แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามที่วนเวียนทำร้ายตัวเองซ้ำๆคำถามอย่างเช่น เราไม่ดีพอเหรอ หรือนี่เราโง่เองหรือเปล่าเนี่ยที่ไปไว้ใจเขา และที่มันร้ายที่สุดเลยก็คือ สงสัยชาตินี้ เราคงไว้ใจใครไม่ได้อีกแล้ว แล้วผลที่ตามมาแล้วเหรอครับ ก็คือหัวใจที่เคยเปิดกว้าง มันก็เริ่มค่อยๆ ปิดตัวเองลง โลกที่เคยมองว่าสวยงามนะ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวงไปหมด และความรู้สึกปลอดภัยในชีวิต มันก็ค่อยๆหายไป พอความเจ็บปวดมันถาโถมเข้ามาแล้วเนี่ย ด่านต่อไปที่หลายๆ คนต้องเจอเลยก็คือกับดักของการโทษตัวเองครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนการทำร้ายจิตใจตัวเองซ้ำสองที่เจ็บปวดมากๆเลยนะ ปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่า Self-Blame in trauma response ครับ อธิบายง่ายๆก็คือ มันเป็นกลไกอย่างหนึ่งของสมองเรา คือบางทีการหันกลับมาโทษตัวเองน่ะ มันรู้สึกง่ายกว่าการยอมรับความจริงที่ว่า เราไม่สามารถไปควบคุมการกระทำของคนอื่นได้เลย เพราะฉะนั้นนะมันไม่แปลกเลยครับที่พอเวลาถูกหักหลังปั๊บคนที่เจ็บมักจะหันลูกศรกลับมาโทษตัวเองก่อนเพื่อนเลย อาจจะคิดในใจว่า โอ๊ยไม่น่าซื่อเลยเรา หรือน่าจะระวังให้มากกว่านี้ ซึ่งมันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากๆเลยนะ แต่ขอย้ำว่ามันไม่ใช่ความจริงของสถานการณ์เลยครับ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือการที่เราต้องเปลี่ยนมุมมองจากการโทษตัวเอง มาเป็นการยอมรับความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกผิดให้ได้ คำถามสำคัญเลยนะ ที่เราต้องตอบให้เคลียร์กับใจตัวเองก็คือ เวลาที่ความเชื่อใจมันถูกทำลายลงไปเนี่ย ใครกันแน่ที่เป็นคนผิดในเรื่องนี้ คือหลายคนมักจะเข้าใจผิดไปว่า การไว้ใจคนอื่นเนี่ยมันคือความโง่ แต่ความจริงแล้วอ่ะการกล้าที่จะเชื่อใจใครสักคนน่ะมันคือความกล้าหาญนะ แล้วการเป็นคนใจดีอ่ะมันก็ไม่ใช่จุดอ่อนเลย แต่มันคือคุณธรรมที่สวยงามมากๆต่างหาก สิ่งที่อยากให้จำไว้ในใจเสมอก็คือ คนที่ผิดคือคนที่เลือกจะทำลายความไว้ใจของเรา ไม่ใช่ตัวเราที่เลือกจะมอบความเชื่อใจให้อย่างบริสุทธิ์ใจ คนที่หักหลังเราต่างหากที่กำลังสูญเสียคนดีๆ อย่างเราไป มันไม่ใช่ความผิดของเราเลยแม้แต่นิดเดียว เอาละพอเราเข้าใจความจริงตรงนี้แล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่ามันมีขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมอะไรบ้างที่จะช่วยเยียวยาหัวใจของเราได้ มี 3 ขั้นตอนสำคัญเลยนะ ที่จะช่วยดึงหัวใจของเราให้กลับมาเป็นของเราอีกครั้งหนึ่ง 3 ขั้นตอนที่ว่าก็คือ 1. ทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับทุกความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น 2. หยุดวงจรการโทษตัวเองให้ได้ และสุดท้ายข้อ 3 มองเรื่องการให้อภัยในมุมใหม่เพื่อปลดปล่อยตัวเองครับ เริ่มมันที่ข้อแรกเลยนะ คือการยอมรับแล้วก็เรียกชื่อความรู้สึกทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บ ความผิดหวัง ความโกรธ หรือความรู้สึกเหมือนถูกทรยศ คือเราต้องยอมรับมันก่อน เพราะความรู้สึกที่ไม่เคยถูกยอมรับ มันก็ไม่มีวันถูกปล่อยวางได้ ทีนี้พอเรายอมรับความรู้สึกตัวเองได้แล้ว มาถึงขั้นตอนที่2ที่สำคัญมากๆเลย ก็คือต้องหยุดโทษตัวเองให้ได้แบบเด็ดขาดเลยนะ คือต้องตระหนักให้ได้ว่าการกระทำของเขาน่ะ มันอยู่นอกเหนือการควบคุมเรา การมัวแต่คิดว่า โอ๊ย ถ้ารู้งี้ มันมีแต่จะทำให้เราจมอยู่กับความเจ็บปวด การหยุดโทษตัวเองคือการคืนความยุติธรรมให้หัวใจเราเองครับ และสำหรับขั้นตอนสุดท้าย เรื่องของการให้อภัย อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคนคนนั้นเลยนะ แต่มันเกี่ยวกับตัวเราเองล้วนๆเลยครับ มันไม่ใช่การให้ของขวัญคนทำผิดนะ แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระต่างหาก การให้อภัยที่แท้จริง มันคือการตัดสินใจกับตัวเองแบบชัดๆเลยว่า ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้มาควบคุมชีวิตฉันอีกต่อไป มันคือการดึงอำนาจในการควบคุมชีวิตและอารมณ์ กลับมาเป็นของเราอีกครั้ง มันไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับไปคืนดีหรือต้องลืมเรื่องที่เกิดขึ้นนะ แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเราเองออกจากความขมขื่นครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราผ่านความเจ็บปวดมาได้แล้วเนี่ย เราจะมาดูกันว่าบทเรียนราคาแพงครั้งนี้ มันจะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นคนใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นได้ยังไง บทเรียนนี้ยอมรับเลยว่ามันเจ็บปวดและก็ราคาแพงมากๆ เกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ครับ ที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตเลย มันเหมือนการฉีดวัคซีนให้หัวใจนั่นแหละ และเมื่อเราผ่านแผลนี้ไปได้นะ เราจะกลายเป็นคนใหม่ที่มองคนได้ลึกซึ้งขึ้น อ่านสัญญาณต่างๆ ได้เร็วขึ้น ที่สำคัญคือ รักตัวเองเป็นมากขึ้น และจะไม่มีวันยอมลดคุณค่าของตัวเอง เพื่อให้ใครมาทำร้ายได้ง่าย ๆ อีกต่อไปแน่นอน อยากให้เชื่อนะครับว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันจะไม่สูญเปล่าเลย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อทำลายเรา แต่เพื่อเป็นรากฐานที่มั่นคง ให้เราได้เติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และสุดท้ายนี้ คนที่เราจะกลายเป็น หลังจากผ่านเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปได้ จะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และเข้าใจชีวิตในมิติที่ลึกซึ้งมากกว่าที่เคยเป็นมา และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากเราได้อีกแล้วครับ